อยู่นานขนาดนี้ แต่ฉันกลับไม่รู้เลยว่าควรพูดอะไรออกไปนะ ฉันสมควรตาย
ไม่มีใครสมควรตายหรอก
พูดจริงเหรอ
แต่ทุกอย่างก็มีข้อยกเว้น นึกว่าจะขำซะอีก แล้วกินยาทำไม เธอเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเราคุยกันแล้วจู่ๆเธอก็ร้องไห้สงสารฉัน ฉันก็เลยคาดหวัง เธอร้องไห้สงสาร แต่เธอไม่ดึงดาบ ทั้งที่ฉันก็เศร้า
นายร้องไห้เหรอ ต่อหน้าเธอเนี่ยนะ
ฉันอยู่ข้างเธอ เธอเคยเป็นน่ะ
น่าสมเพชจริง นายจบเห่แล้ว ผู้หญิงน่ะ ชอบผู้ชายขวานผ่าซาก ไม่สนใจแล้วก็เย็นชา ร้องไห้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
นายเลยร้องไห้ทันทีสินะ งั้นดื่มกันเถอะ
จะทำให้เธอชอบหรือว่าเกลียด นายก็รีบคิดซะเถอะ ไม่ใช่แฮมเล็ตนะ
ไอ้เชคสเปียร์นั่นน่ะเหรอ ถ้าฉันพูดว่าจะอยู่หรือตาย หมอนั่นก็คงเขียนผลงานแน่
นายป่วยมากไหมเนี่ย ไปหาหมอหรือเปล่า
รักษาได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้จักยาหลอกเหรอ ถ้าไปปรึกษาหมอแล้วก็
ที่เจ็บก็เพราะดาบ ถ้าหากคิดว่าการมีพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ่งทำให้ลำบาก เขาก็ประเมินค่าฉันสูงเกินไปแล้ว
ในเมื่อนายเศร้า กอดกันหน่อยไหม ถ้าไม่กอดก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยฉันรำคาญนะพอได้แล้ว
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ